สำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อจอไปนะครับภายใต้แบรนด์ Alpha Acoustic นะฮะ เวอร์ชันตัวนี้ 12 นะครับ โอเคนะฮะวิธีการเซตค่า control พวงมาลัยกับค่ากล้องนะครับ มาดู
ตั้งค่าครับ
ไปเข้าที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนมา
ตั้งค่ารถครับ
เข้าตั้งค่านะครับ
SWC ครับ
SWC กดไปนะครับ
สมมติเราจะลดเสียงจิ้มไปครับ แล้วกดที่ลดเสียงครับ เรียบร้อยอย่างนี้นะครับ
เป็นสีส้มนะฮะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ
ครับ
แบบนี้
เราลองโหมดนะครับโหมด
ลองคำว่าโหมด
แค่นี้ครับ
เนี่ยเห็นไหม
เสร็จแล้วเรา back กลับได้เลยนะครับ ก็จะลดเสียงมันก็จะโชว์เห็นไหมครับ โหมด
สามารถลดเสียงได้นะครับ
ได้เลยครับ
ปรับโหมดได้ โอเคครับ ต่อมาเรื่องกล้องฮะ
เดี๋ยวโหลดแอปกล้องครับ
โหลดแอปกล้องฮะมาฮะ สไลด์ไปตรงไหนครับ
จัดการไฟล์ครับ
จัดการไฟล์นะครับ เข้าจัดการไฟล์ สักครู่ฮะมือไปแตะจัดการไฟล์
จัดการไฟล์
โอเคครับ
นะครับ
เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะฮะ
ปิดแอปนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ USB
ดูนี้ช้าๆฮะ
<coughs> นี่ครับ
DVR นะครับ
ติดตั้งครับ
เข้า DVR กดติดตั้งนะครับ
แล้วก็มาถามว่าให้ตรวจสอบนะครับ ยอมรับครับ กด back กลับอีกทีนึงครับ
ยอมรับ
แล้วก็ติดตั้งตรงนี้ครับ
กดมุมโน้นนะฮะโอเคครับ นี่ฮะกำลังติดตั้งนะครับ
เสร็จสิ้นนะครับ
ดูนะฮะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแบ็ค
แล้วก็ back
นี่ครับมาแล้วนะฮะ แล้วกด
อนุญาตครับ
อนุญาตนะครับ กล้องก็จะขึ้นเห็นเรายืนอยู่ไหมฮะนี่ฮะภาพขึ้นตรงนี้นะจับได้หมดนะ
นี่ครับ
โอเค ลองไปเล่นดูนะครับ